อะไรนะ มะม่วง เรื่องอะไร
มะม่วงตำแยจ้า
ค่ะมะม่วงอะไรคะ อ๋อเห็นไหม
ค่ะพักค่ะ
ลูกกูเป็นสีลิปสติกมากลูก
สวยนะเนี่ย
บอกมา
หมายเลข7หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนมาทางอธิบายไม่ถูกอะของมันเป็น
อะไรแม่
เหมือนดารา
เอาไปให้ยูเอาไปให้ยู
ก่อนมาบ้านคลองธรรมใช่ไหมเราถามเขาว่าศาลาบ้านคลองธรรมตรงไหน
เธอเหมือนเห็นฉันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
เมืองอุบลคือเมืองนักปราชญ์เมืองโคราชคือเมืองนักมวย เมืองคนสวยคือเมืองเชียงใหม่ อันว่าเมืองของใหญ่แม่นเมืองปราสาทนี่แม่นบ่จ้า สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข3นางสาวณัฐอรลำขุนทศค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องอิงออนนะคะ ปัจจุบันอายุ 22 ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบ